สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเตยหอม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในเมนูเป็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูผัดเผ็ดเป็ดให้ดูกันเลยกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมเริ่มเชือดเป็ดก่อนก็แล้วกันครับ วันนี้ก็วันนี้ผมก็ใช้แค่ เป็ด หนึ่งซี่นะครับท่านผู้ชม วัตถุดิบก็ เหมือนเดิมครับ ก็เป็นแกง คั่วแกงผัดเผ็ดธรรมดาท่านผู้ชม ตัวเป็ดก็อันนี้จะเป็นเป็ดอ่าเป็ดไข่นะครับท่านผู้ชม ประมาณเป็ดไล่ทุ่งครับ มันจะไม่ใช่เป็นเป็นเป็ดปักกิ่งนะครับท่านผู้ชม เนื้อของเขาก็อาจจะ เหนียวนิดหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับเป็ดที่เรา กินที่เป็นเป็ดปักกิ่งตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ารสชาติ ของเขาก็จะแตกต่างจากเป็ดปักกิ่งนะครับ เป็ดตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม วันก่อนผมก็ทำตัว เป็ด คั่วเป็ดใบลาไปแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นตัว ต้มแซ่บเป็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาทำเมนูผัดเผ็ดเป็ดนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ข่าอ่อนซอยครับท่านผู้ชม เครื่องแกงกะทิครับ ใบมะกรูดครับ กะปิครับ แล้วก็เกลือเม็ดนิดหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันก่อนนะครับท่านผู้ชม น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอตัวเป็ดมันจะมีน้ำมันออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่พริกแกงครับ พริกแกงก็ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนพูนๆนะท่านผู้ชม ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยกะปิครับ อันนี้ก็ ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนนะท่านผู้ชม ผมขอเบาไฟนิดนึงนะครับ โอเค เครื่องหอมแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะใส่ตัวเนื้อเป็ดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผักเลยครับ โอเค อันนี้เนื้อเป็ดมันจะ มีความเหนียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขอ เติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูปริมาณน้ำ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรุงกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนเป็ดได้ที่เลยก็แล้วกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวข่าอ่อนซอยลงไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ให้น้ำแห้งกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปรุงต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะใส่ อันนี้ก็ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค แล้วก็ใส่เกลือเม็ดนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเค็มเดี๋ยวจะ เพราะว่ามันมีกะปิอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะ ผัดให้มีน้ำประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ใบมะกรูดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักใส่จานกันเลยครับท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดเผ็ดเป็ดนะครับ ก็เป็นเมนู ที่ท่านผู้ชมสามารถลองทำตามกันดูได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบอรสชาติของตัวเนื้อเป็ดนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยรับประทานก็อาจจะลองทำตามดูได้นะครับ ก็ทำในปริมาณที่น้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบเนื้อเป็ดนะครับท่านผู้ชมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้ด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็แชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ